ผมบิว Supachai ยี่สุ่นศรีนะครับ ตอนนี้เรียนอยู่ราชภัฏนะครับผมปีที่ 4กำลังจะจบปีนี้ครับ ก็แนวงานของผมจะเป็น abstract นะครับ นามธรรมเกี่ยวกับรูปทรงเรขาคณิตพื้นฐานนะครับ ก็ เป็นรูปทรงง่ายๆนะครับ ที่นำมาจาก ฟอร์มให้มันดูอึดอัดนะครับ เหมือนผมทำเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับสังคมนะครับ ส่วนการได้แสดงงานครั้งนี้นะครับ ผมรู้สึกดีใจครับผม แล้วก็ เป็นเกียรตินะครับที่ได้แสดงกับหัวศิลปะ แล้วก็ มีผู้ใหญ่ที่สนับสนุน เยอะนะครับ มีผู้ใหญ่ดีๆ ที่ช่วยทำให้เราได้แสดงงานครั้งนี้นะครับ ขอให้ อยากให้ทุกคนมาดูดีกว่าครับมาช่วยสนับสนุนพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ